สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับ ช่องพิมพ์นโมงคือเก่าเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นากินหอยแครงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อบ่เว้าหลาย มานำกินนำ กินผู้เดียวพี่น้อง โอ้ กินผู้เดียวก็แซ่บแล้วพี่น้อง เนี่ยมันกินยากพี่น้อง หอยแครงพี่น้องหอยแครง บ่ได้แกะบ่ได้ก็สิคบเอาแหละพี่น้อง กินมันกินยาก แซ่บพี่น้องแซ่บ หอยแครงพี่น้องกินผู้เดียว มาเด้อมาเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ อยู่กับหอยแครงนะ กินไวพี่น้อง กินช้ากินบ่เป็น อันนี้แจ่วแซ่บๆพี่น้อง หอยแครงโลหนึ่งเลย กินผู้เดียวพี่น้องหมดบ่เนาะ โอ้ลมพี่น้องเอ้ย ลมพี่น้อง ต้นไถนา ลมแฮงเลยพี่น้อง อากาศสิเย็นๆ หอยยังมาแกะยากแท้พี่น้อง แกะยากหรือแกะบ่เป็นล่ะพี่น้องเอ้ย หอยแครงน้อยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้อง
เอ้า เปิดตู้ เปิดตู้
เสียงลูกสาวมาพี่น้อง มาจอยลูกค้ากัน มาเด้อ มาหากัน เช้าไปนั่งก็มาแต่โรงเรียน มาดูมาเสนอดูเสนอหน้าดู จะได้เลิกมาแล้ว
เมื่อย
ฮะ
คอหลุดมันไหนก็ดึง
ยังหลุดเนาะ
คอหลุด
ความยังหลุด เอากระแจมหัน
แดงให้ก่อน คออัน ไม่รีบอีกแล้ว เราตอกลง
ต่อลงหา แต่
สไลเดอร์
มาพี่น้ำมา ลูกสาวเพิ่นมาจากโรงเรียนเพิ่นว่า ข้อรถถีบเพิ่นหลุด เพิ่นจะไปขี่สไลเดอร์
ถ้าไปหนึ่งเดียว
ไปกับน้ำในแหลมแรงแล้วไปหาอาบน้ำเด้อ
มีหมากเด้งดึงนำ
หมากเด้งดึงยังบ่เคยเห็นพอยังบ่เคยขี่จักเกิดหมากเด้งดึงพอแต่เกิด คือหอยแครงกับลูกสาวร่วมกันไปนำ
และกามีอันหม่องสัตว์หมากปุ้งนำ
สนองปรุงพร้อม
ว่ากี่เขาเจ้าอ่ะคืออัน
กามันถึงไหม
เขาเจ้าหาอัน
หาหยัง
หม่องกลางสไลเดอร์ตั้งแต่มื้อเช้า
อยู่ในไสเขาเห็นในไสอันนี้นะ
เห็นในข้างวัดหม่องเก่าหั่นเด้
เอาหม่องเก่า
แต่ตะกี้ว่าสิอันเฮ็ดในข้างอันหาในบึงมาแล้ว แล้วว่าสิเฮ็ดในโรงเรียนมาแล้ว แล้วไปเฮ็ดอยู่ข้างวัดพุ้น
เพิ่นว่า
เขาก็หาเข้าไปส่อง เพลงหุ่มหุ่ม
เดี๋ยวนี้นะ
ที่มันสะอ่อนจะให้อยากไปเลย เอาไปเลยเด้อพ่อ
เนี่ยหมดแล้วนะ
หนัดอันหนึ่งไว้
ฮะ
หนัดอันหนึ่งไว้ว่า
อันนำหนึ่ง
เออ เราสิขึ้นพร้อมกัน สิเอาสีเดียวกัน
ปีนะ ถ้าขึ้นพร้อมกันนี่
ให้มาก่อนค่ะ
เพิ่นน่ะก็ไปขี่สไลเดอร์พี่น้อง ว่าโทษ โทษ นะ ง่ายนะ ได้หังเสียไปขี่สไลเดอร์พี่น้องนะ ขี่สไลเดอร์ครับ น้องน้ำหนึ่ง ที่ทางบ้านนาบ่อเพิ่นน่ะ เขาก็เลิกโรงเรียนมา
หลายคนเติบนัดกันไว้
แซ่บพี่น้องเอ้ย หอยแครงโลหนึ่งว่าสิกินผู้เดียว ลูกสาวมา กินกับลูกสาว กับคนนอกก็แซ่บแล้ว
เดี๋ยวมันเผ็ด
กินกับข้าวนอกก็แซ่บพี่น้องบ่หาแต่แจ่ว
นวานนะไปเลยเดนวาน
ไปแล้ว
อาบน้ำแล้วไป เดี๋ยวด่ากันไป
หน้าก็ไปแล้ว
น้อง
นี่กำลังสิไป
นัดกัน
เป็นนัดกันพี่น้องอ่ะ
น้ำหนึ่งว่าไป6 โมงบ่
นัดกันจะไปขี่สไลเดอร์ งานวัดอยู่บ้านนาโบมื้อแลง เพิ่นว่า จังมื้อแลงจังไปเบิ่งเพิ่นขี่สไลเดอร์พี่น้องอ่ะ
พาไป จะมีคนมันหยอกเวลาอย่าง แต่คนขี่ได้เลย
เสียงหย่ำ กลับกลับกลับ
จักโลน
หอยแครงโลนึง แกก็บ่จักเป็นนี่พี่น้องไอ้แกหอยแครงอะนะ
จับนะ
แตกเนาะ หอยแครงน้อยพี่น้อง
หนังบ่เคยเห็นหอย
กินกันไปล่มกันไปกับลูกสาวสองคน
บ่เคยเห็นหอยทะเลนะ เขาว่ามีไข่มุกนำ
เขาไหวป่ะ
เป็นหอยนางเงือก นี่มันเป็นไง
เน่าเนาะ หอยแครงตัวผสมกับเน่าพี่น้องเนี้ยเนี่ย
โอ้ยนางบ่อยากขับเตะลงรถนี่
แก้ที่สินะ
นี่ แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง
หาลูก
บ่ได้บ่เคยกินกับบ่แซ่บ
บ่อยากกินตัวมันแตก
หาแตกของอันนั้นนะ
มันดี บางอันมันก็แตกเนี่ยมันบ่แตกแต่มันอันนั้น
ใช่แล้วพี่น้อง ต้องถือขี้ถือตัวมันแตกแล้ว
แตกกันมันเป็น
มันก็กินยากแหละ
นี่
มันเน่าเนาะ ทิมนะทิมต้องถ่วยไปที่
เมื่อวานนะไปเลยดิ น่ะเด้งดึงน่ะสองอัน
สองงานผม
ใช้เด็กอันหนึ่ง อันพวนเขาตั้งอันน่ะ
นายพี่น้องมาหอยแครง
ตั้งไซเดอร์ฮะแหละเขาไปตั้งอยู่บ้านน้องตะเคียนตัว
ไปบ้าง
เอาเข็นขี่รถมาตั้งแต่บ้าน ทางบ้านน้องตะเคียนกูแหละ
แม่นสบมาวันนี้
มื้อเช้า แม่นบ่เขาก็บ่รู้จัก โอ๊ย
เธอสิเนาะ มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกัน
มันเป็นน้ำตีต
หอยแคีรงพี่น้องหอยแครง
อุ้ยตัวนี้ไข่กลางหัวใจ
อันนี้ พอแก้ให้อีก เอาหน่ะ
มันบ่หนาวบ่
กินหอยแครงมันกินยากพี่น้องเอ้ย
บ่หนาวบ่ ก็สิแกะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินหึงแหละ
แก้บ่ได้ครบเตี้ย ฮะแก้บ่ได้ก็ครบตี้พี่น้องเอ้ย สิยากบ่แขวก็มี
บ่
คนตีที่ถูกเอาบอก คนตีหรือคนที่หมู
มันครบเบิดบ่
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
กินหอยหนึ่งจากไฟ ทำไหม
อาบน้ำตะเวน
มันหนาว ใส่ชุดกีฬาก่อน นัดกันกับหนึ่งอีว่าสิใส่เสื้อครูกัน
นัดกันนะ
โอ้ยแกะยากแท้
กินกันไปล่มกันไปพี่น้อง
อาบน้ำก่อน
อย่าแล้วอย่ากินแล้ว
อิ่มแล้ว
คนตีน่ะถูกโลด
กินให้แสะๆเด้อ
กินแต่ความอีหล่าอีเลื่อมจังแซ่บ
แกย่าง
กินแบบอีหล่าอีเลื่อมจังคักวะ
ข้างมาเขา ข้างมาเขาแม่จะเพื่อนห้องมาใส่ให้กินแบบวิละอีเลือพี่น้องยังแซ่บ ให้เพิ่นข้างมาเขาหนึ่งเขาพี่น้อง มันแข็งน้อยพี่น้องเอ้ยกินยาก ก็อดกินของแนวของมักนะ
มันจะเลือดพ่อเองจะได้แต่ท้องสองใช่ปะจ๊ะ ท้องสองแบบนี้
ตัวหนึ่งกินกับผมหมดได้พี่น้องแบบ มาลมพี่น้อง ลมแห้งหรือ แซ่บเห็นได้กันยังแซ่บพี่น้อง ลมแห้งผันแห้งแซ่บ
โอ้พาไปที่ซอย
หอยแครงหน่อยก็กินกับจากยากแน่นิดนึงพี่น้อง กินหอยแครงแล้ว สิพาเพิ่นไป ขี่หมากสไลเดอร์เพิ่นว่า งานวัดพี่น้องบ้านใกล้ๆกัน ครบยังเสียงแตกวัดละ แซ่บพี่น้องแซ่บ แก้บ่ได้ว่าครบอีกเตี้ย ครบเอาพี่น้องไอ้แก้บ่ได้ น่าครบแห้งหลายแตกซ้ำ ไผเนี่ยเคยกินหอยแครงเขื่อน ไข่พี่น้อง ไปกินละครบกินเลยแกเนี่ย วะวะวะ ตอนนี้พยางหอยครบแกได้สบายตัว แสบเนาะอันข้างนอก กินกับข้างนอกก็แสบเลยพี่น้อง อย่าลืมเด้อไผเข้ามาเบิ่งมาส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งมันขางมันเติ้งนะพี่น้อง กดรัวๆไปเลยก็ได้ ฝากช่องหน่อยนะพี่น้องเด้อฝากติดตามพิมพ์น้ำโมงหน่อยเด้อ <coughs> กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องเปิดไมค์พี่น้อง พิมพ์น้ำโมงพิมพ์น้ำโมง กินหอยโลหนึ่งกับมดพี่น้อง
ยังมาแล้วบ่
แป๊บหนึ่ง
กินยากนี่เลย
แกเนี่ยพี่น้อง
มันกินง่ายมันก็จะไปหอดถุงมือประจัง
ป้าเสียงเอื้อมเลย พักเมื่อก่อนพี่น้อง
มันก็ว่าที่หอยเขาง่ายกินย่างเขาว่ามันก็
พักพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องหม้อเนี่ยอิ่มเลยพี่น้องพักกับมด แจวกับมดล่ะ หอยกันยัง หอยหนึ่งหอยโลหนึ่งพี่น้อง
มันเป็นเรื่องเนาะกินพัก
ขอขอบใจพี่น้อง ขอจบคลิปสำนี้เนาะพี่น้อง ขอขอบใจบ๊ายบาย